ภารกิจของการพัฒนาทรัพยากรมนุษย์เชิงกลยุทธ์นะครับขณะนี้เองเป็นช่วงของภัยพิบัติ ซึ่งถือเป็นเรื่องของอุทกภัยร้ายแรงครั้งหนึ่งของประวัติศาสตร์ชาติไทยเราในรอบ 50 ปีก็ว่าได้นะครับ ตอนนี้เองเนี่ยทางครม.เนี่ยมีไฟเขียวอยู่2เรื่องหลักๆของกระทรวงแรงงาน โดยเฉพาะของผู้ใช้แรงงาน ซึ่งได้รับผลกระทบในครั้งนี้เนี่ยนะครับ มาตรการช่วยเหลือผู้ใช้แรงงานเนี่ยนะครับ มาตรการแรกเองเลยนะฮะที่ทางกระทรวงแรงงานดำเนินการที่จะปรับปรุงแล้วก็จะเริ่มโครงการดังกล่าวช่วงต้นเดือนพฤศจิกายนนี้นะครับ เรื่องแรกเลยคือ 1 การเยียวยาดูแลรักษาการคงสภาพการเป็นพนักงานหรือบุคลากรของสถานประกอบการไว้ให้ได้นะครับ โดยเฉพาะการจ่ายผลตอบแทนช่วยเหลือในจ้าง 2,000 บาทนะครับ เป็นระยะเวลาประมาณ 3 เดือนนะครับ ตรงนี้เนี่ยนะครับเป็นส่วนหนึ่งที่จะเป็นข้อมูลเป็นกำลังใจในการเยียวยาที่ทางภาครัฐ โดยเฉพาะกระทรวงแรงงานให้กับทางผู้ใช้แรงงาน แต่มาตรการที่ 2 น่าสนใจมาก แล้วก็ตรงกับวิธีการกระบวนการการพัฒนาทุนมนุษย์ในช่วงของภาวะวิกฤตครั้งนี้นะก็คือมาตรการว่าในเรื่องของการเยียวยาฝึกอบรมพัฒนาบุคลากร ในช่วงการหยุดงานชั่วคราว ตรงนี้มีงบประมาณอยู่ประมาณ 61 ล้าน แล้วก็ผลกระทบครั้งนี้เนี่ยนะครับประชากรที่จะคิดว่าเข้าสู่ในกระบวนการของการอบรมครั้งนี้มีประมาณ 15,000 รายนะครับ โดยเฉพาะทางกระทรวงแรงงานจะมีการจ่ายเบี้ยเลี้ยงให้วันละประมาณ 120 บาท เป็นระยะเวลาประมาณ 10 เดือน หัวข้อหลักสูตรในเรื่องของการดำเนินการการฝึกอบรมการพัฒนาหรือบุคลากรผู้ใช้แรงงานเนี่ยนะครับ จะเป็นหัวข้อหลักๆใน 2 เรื่องก็คือเรื่องทักษะการทำงานครับแล้วก็อุปนิสัยอุตสาหกรรม 9 ประการครับ ตรงนี้นะครับเป็นส่วนหนึ่งของการฝึกอบรมพัฒนาบุคลากรในช่วงของภาวะวิกฤต ท่านผู้ชมครับ ผมเรียนบอกไปแล้วนะครับว่าส่วนหนึ่งเนี่ยทั้งองค์การที่กำลังกระทบในภาวะวิกฤต หรือองค์การที่ยังไม่กระทบเนี่ยนะครับสองหลักสูตรนี้ผมยังมีความเชื่อว่าสำคัญ เพราะสองหลักสูตรหลักๆเนี่ยที่ผมอ่านในรายละเอียดแล้วนะคือหลักสูตรว่าเรื่องของการพัฒนาทักษะการทำงานเนี่ยตรงนี้เนี่ยนะครับทักษะการทำงานในสถานประกอบการต่างๆ เราจะต้องเริ่มจากเรื่องของการเตรียมความพร้อมนะครับบุคลากรหลาย ๆ ภาคส่วนที่มาทำงานหรือจบใหม่หรือมีประสบการณ์มาก็แล้วแต่อย่างน้อย เขาจะต้องมีการเตรียมความพร้อมที่จะพร้อมทำตัวเองเข้ากับการทำงานอาทิเช่น ทัศนคติที่จะต้องเป็นบวกกับองค์การ 2 คือต้องรู้ประวัติความเป็นมาขององค์กรต่างๆนะครับกระบวนการการผลิต ทักษะในเรื่องของการป้องกันความปลอดภัยในการทำงาน ทักษะการอยู่ร่วมกันฉันมิตร อย่างน้อยคือในสถานประกอบการของแต่ละแห่งนั้นเนี่ยนะฮะเป็นบ้านหลังที่ 2 ของผู้ใช้แรงงานนะครับแล้วสำคัญยิ่งคือทำอย่างไรจะสามารถสร้างความสุขกับการทำงานในสถานประกอบการให้ได้อย่างน้อยคือ 8 ชั่วโมงเต็มนะครับในสถาบัน พัฒนาทุนเพื่อสังคมได้มีโอกาสร่วมกับทางสภาอุตสาหกรรมจังหวัดปทุมธานีทำโครงการเสริมสร้างผู้ประกอบการว่าเรื่องของการสร้างความสุขกับการทำงาน หรือโครงการ Happy Workplace ครับสสสเนี่ยคือสำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ ได้ดำเนินการให้ทางสถาบันพัฒนาทุนเพื่อสังคมจัดทำโครงการดังกล่าวเป็นระยะเวลา 3 ปี อย่างน้อยคือเป็นการฝึกอบรมพัฒนาบุคลากรทั้งผู้ใช้แรงงาน ในสถานประกอบการที่อยู่ในจังหวัดปทุมธานี แล้วก็จังหวัดใกล้เคียง ตั้งแต่นนทบุรี อยุธยานะฉะเชิงเทรานะครับ แล้วก็รอบปริมณฑลเลยนะครับ ตรงนี้ถือว่าเป็นการสร้างความสุขกับการทำงาน 8 เรื่องเขาเรียกว่าเป็น Happy Workplace นะครับ เห็นไหมครับว่ากระทรวงแรงงานกำลังดำเนินการเร่งที่อยากจะเยียวยาจิตใจจรรโลงจิตใจ แล้วก็ยืนเคียงข้างผู้ใช้แรงงานสำคัญยิ่งคือครม.เองก็เปิดไฟเขียวแล้ว อย่าลืมนะครับการฝึกอบรมการพัฒนาบุคลากรในสถานประกอบการเนี่ยนะครับ อย่างน้อยเองจะต้องสร้างความตระหนัก ให้เขาเกิดความรักความหวงแหนแล้วก็สำคัญยิ่งคือต้องหาหลักสูตรที่มีความใกล้เคียงกับผู้ใช้แรงงานกับสถานประกอบการด้วย แล้วก็สามารถนำไปใช้ประโยชน์จริงได้ด้วย มีการติดตามประเมินผล มีการตรวจสอบ มีการวิเคราะห์ มีการวิพากษ์ มีการสร้างทีมงานนะครับ ตรงนี้แหละครับที่เป็นอุปกรณ์เครื่องมือในการเสริมสร้างการทำงานอยู่ร่วมกันอย่างฉันพี่ฉันน้องและก็มีความสุขในช่วงภาวะวิกฤตด้วย หลักสูตรอีกหลักสูตรหนึ่งที่กระทรวงแรงงานได้รังสรรค์ไว้คืออุปนิสัยอุตสาหกรรม 9 พฤติกรรม ตรงนี้เนี่ยผมมองว่าคงจะเป็นเรื่องที่น่าสนใจมาก เพราะว่าถ้าหากเมื่อไหร่นะครับอุตสาหกรรมของเรารู้อุปนิสัยใจคอในการทำงานนะครับ ตั้งแต่เรื่องของการอยู่ร่วมกันอย่างฉันมิตรฉันพี่น้อง การสร้างความสุขนะครับ หรือแม้แต่เรื่องการป้องกันความปลอดภัย การป้องกันอัคคีภัย หรือการมีส่วนร่วมในสถานประกอบการนะครับ ตรงนี้นะครับผมถือว่าเป็นหลักสูตรที่มีความสำคัญยิ่งสำหรับสถานประกอบการในช่วงของภาวะวิกฤตลักษณะนี้สำคัญยิ่งนะครับอย่าลืมนะครับการฝึกอบรมการพัฒนาบุคลากรจะต้องมีตัวชี้วัด อย่างน้อยต้องรู้นะครับว่าฝึกอบรมแล้วอะไรบ้างที่จะสามารถนำไปใช้ประโยชน์ในสถานประกอบการได้ หรืออะไรบ้างจะสามารถนำไปใช้ประโยชน์ในชีวิตประจำวันของตัวเองได้นะครับ การฝึกอบรมการพัฒนาเลยเป็นเรื่องที่มีความสำคัญมาก แล้วเป็นเรื่องต่อเนื่องครับ ในแผนพัฒนาเศรษฐกิจสังคมแห่งชาติของไทยเราเนี่ยครับปีนี้นะครับเป็นแผนฉบับที่10เยื้องกับแผนที่ฉบับที่ 11 เน้นเรื่องการฝึกอบรมพัฒนาคนครับ ตอนนี้เองประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนก็มุ่งเน้นเรื่องของการพัฒนาคนนะครับทำอย่างไรในประชากรจาก 65 ล้านคนเฉพาะคนไทยนะครับ ต่อไปในปี 2558 เราจะมีเพื่อนบ้านมากยิ่งขึ้นก็คือ 10 ประเทศ จะต้องมีการไหลเวียนเปลี่ยนแปลงแรงงานนะครับ จะต้องมีการร่วมทุน จะต้องมีการฝึกเรื่องภาษาอังกฤษนะครับ ซึ่งถือเป็นภาษากลาง จะต้องมีการฝึกเรื่องเทคโนโลยี จะต้องมีการฝึกเรื่องของวิชาชีพด้านแรงงานด้วย ตรงนี้นะครับผมถึงบอกว่าการฝึกอบรมการพัฒนาบุคลากรนั้น ไม่ควรจะจบสิ้นแค่ระยะสั้นๆเท่านั้น จะต้องมีการฝึกอบรมในระยะยาวด้วยสำคัญยิ่งคือต้องให้สอดคล้องกับเรื่องของประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนและก็การแข่งขันในระดับสากลสำคัญยิ่งอีกตัวก็คือต้องให้สอดคล้องกับเรื่องของแผนพัฒนาเศรษฐกิจสังคมแห่งชาติฉบับที่ 11 ด้วยครับ การฝึกอบรมการพัฒนาบุคลากรเลยมีความสำคัญเป็นอย่างยิ่ง ถึงองค์การสถานประกอบการใดจะไม่ได้รับผลกระทบ ก็จำเป็นจะต้องมีการฝึกอบรมการพัฒนาบุคลากร อย่าลืมเรื่องตัวชี้วัดนะครับ แล้วก็อย่าลืมนะครับต้องสามารถมีวิทยากรของเราเองได้ สร้างเทรนเนอร์ในองค์การให้ได้นะครับบางที่สถานประกอบการบางแห่งมีสหภาพแรงงานนะครับก็ควรจะต้องมีหลักสูตรว่าเรื่องกฎหมายนะครับเรื่องการเจรจาการต่อรองสหภาพแรงงานการเจรจาข้อกฎหมายแรงงานสัมพันธ์การเจรจาตกลงให้มีความรู้มากขึ้นเรื่องของพรบคุ้มครองแรงงานปี 18 ก็ดีปี 40 ก็ดีนะครับปี 50 ก็ดีตรงนี้สำคัญมากเลยนะครับแล้วอย่าลืมนะครับว่าอย่างน้อยคือผู้ใช้แรงงานจะต้องมีฐานความรู้ว่าเรื่องของประกันสังคมด้วยกองทุนเงินทดแทนด้วยแล้วก็สิทธิที่เขาพึงมีได้ด้วยอย่างน้อยคือเรื่องระบบสิทธิมนุษยชนครับ เห็นไหมครับว่าการฝึกอบรมการพัฒนาบุคลากรเนี่ยถ้าหากเรามีการฝึกอบรมพัฒนาบุคลากรอย่างต่อเนื่องเนี่ย การบริหารงานบุคคลหรือการจัดการงานบุคคลมันเป็นเรื่องใหญ่หลวงเลยฮะ หลายองค์การเลยฮะเลยแยกงานทรัพยากรบุคคลแยกกับงานบุคคลงานธุรการงานความปลอดภัยมาเป็นอีกงานหนึ่งเลยฮะก็คือการฝึกอบรมการพัฒนาบุคลากรหรือเป็นฝ่ายงานฝ่ายงานหนึ่งเลยฮะเขาเรียกเป็นฝ่ายพัฒนาบุคลากรเลยครับ ตรงนี้แหละครับที่ผมบอกท่านผู้ชมว่าการฝึกอบรมการพัฒนาบุคลากรอย่าลืมนะฮะ การที่นายจ้างได้เสียงบประมาณในการจ่ายผลตอบแทนในการจ่ายค่าจ้างในการจ่ายสวัสดิการยังไม่พอยังมีการจ่ายเรื่องของการฝึกอบรมการพัฒนาทั้งหลักสูตรภาคบังคับตามกฎหมายหลักสูตรในการที่จะฝึกอบรมพัฒนาสู่สายงานอาชีพนะครับหรือหลักสูตรที่จะต้องมองเกมระยะยาวก็คือระดับทักษะหัวหน้างานแล้วเนี่ยยังมีหลักสูตรอยู่หลากหลายเลยเราควรจะต้องมีการสำรวจการวางแผนการฝึกอบรมให้เป็นขั้นเป็นตอนครับ แล้วอย่าลืมนะครับว่าสำคัญยิ่งคือการฝึกอบรมเนี่ยเราจะต้องมีตัวชี้วัดมีการประเมินผลทั้งก่อนและหลังแล้วก็อย่าลืมนะฮะ คนอบรมเนี่ยนะครับจะต้องแบ่งกระบวนการไว้2กลุ่มกลุ่มหนึ่งคือบุคลากรที่จะต้องเป็นเทรนเนอร์ซึ่งอยู่ภายในถ้าเกิดเป็นเรื่องของเทคนิคก็คือการสอนงานการสั่งการ on the job training ควรจะต้องเอาคนภายในเป็นคนฝึกอบรม แต่ถ้าเกิดเป็นการฝึกอบรมเพื่อเป็นการเปรียบประเมินทักษะอื่นจากองค์การอื่นภายนอกควรจะต้องเอาบุคลากรจากที่อื่นมาฝึกอบรมสถาบันพัฒนาทุนมนุษย์เพื่อสังคม HCC เราเนี่ยนะฮะแล้วก็สถาบันทุนมนุษย์ HR p o r i n g สถาบันพัฒนาบุคลากร White Heritage หรือสถาบันพัฒนาบุคลากรเชิงผลสัมฤทธิ์เนี่ยนะครับเน้นหนักเรื่องการฝึกอบรมพัฒนาบุคลากรเรามีหลักสูตรบังคับเนี่ยนะฮะมากกว่า 400 หลักสูตรวิทยากรหลักๆที่เป็นวิทยากรชั้นนำของเมืองไทยเนี่ย150 ท่าน สถานประกอบการใดมีความประสงค์ต้องการฝึกอบรมพัฒนาบุคลากรต้องการอยากจะหาพี่เลี้ยงดูแลเรื่องการฝึกอบรมการพัฒนาบุคลากรติดต่อผ่านรายการสถานีทุนมนุษย์รายการเก่งยกกำลัง3สถาบันพัฒนาทุนมนุษย์เพื่อสังคมนะครับ เบอร์โทรนะครับ 0871382995 ครับ 0856479490 หลักสูตรนี้เป็นหลักสูตรระบบพี่เลี้ยงราคาถูกแล้วก็มีคุณภาพสูงยิ่งนะครับและสำคัญยิ่งคือจะได้สอดคล้องกับเรื่องของนโยบายภาครัฐในการมุ่งเน้นเรื่องการพัฒนาคนให้เกิดความสุขด้วยนะครับช่วงนี้เป็นช่วงของการฝึกอบรมพัฒนาบุคลากรอย่างต่อเนื่องครับและสำคัญยิ่งช่วงถัดไปผมจะแบ่งปันความรู้ว่าเรื่องของการจัดทำเรื่องของการวางแผนสายความก้าวหน้าแล้วก็การวางแผนสืบทอดตำแหน่งงานครับช่วงนี้ขอพักสักครู่ครับ